สวัสดีครับวันนี้ยามว่างก็มาคุยกันนะฮะเจอเคส แปลกๆใหม่ๆเราก็มานำเสนอกัน นะครับ เรือนนี้ส่งมาจากในกรุงเทพนี่แหละ แต่ซื้อมานะฮะซื้อมา มือสอง ก็เคยเปลี่ยนถ่านไปครั้งหนึ่ง แล้วช่างที่เปลี่ยนถ่านก็ไม่ได้พูดอะไร ก็ส่งให้ใช้ต่อแล้วก็ แกก็ใช้ไม่เรื่อยก็ถ่านหมดอีก ก็เลยส่งมาที่นี่เพื่อดูว่าอาจจะถ่านหมดไวนะครับแกก็เลยสงสัย ในบนโต๊ะนี้เราจะเห็นมีอยู่2ชิ้นนะฮะ2ชิ้น ชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นเครื่องของ Luminox เป็น Ronda นี่แหละครับ เรากางออกมาให้ดูว่าเครื่อง Ronda ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ทีนี้เราก็จะทำการเลาะเจ้าตัวนี้ออกดูนะฮะว่ามันที่ว่าแปลกมันแปลกยังไง เราถอดกันเห็นๆเลยนะครับ วันนี้จริงๆแล้วผมถอดมาดูเรียบร้อยหนึ่งรอบแล้วแหละฮะแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรนะครับเพียงแค่ว่า ทดลองนิดหน่อย ตัวนี้เราจะดูข้างในกัน เรือนนี้ซื้อมา ไม่ทราบราคาซะด้วยลืมถาม แต่ลูก เจ้าของนาฬิกาแจ้งว่าซื้อมามือสองไม่ใช่มือหนึ่ง เรามาดูกัน เรือนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นน่าจะเกิดมาตั้งแต่ต้นนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ย เจ้าช่างที่เปลี่ยนถ่านเขาก็คงจะทักแล้วแหละทีนี้ ช่างที่ โดยทั่วไปเอาจะบอกว่าเป็นช่างที่ดีก็ได้ช่างที่ดีก็คือเมื่อพบเห็นอะไรผิดปกติแล้วเขามักจะไม่ทักนะครับ เพราะว่าการทักอาจจะส่งผลเข้ากับตัวเองก็ได้ ก็คือแกอาจจะถูกประนามอาจจะถูกว่าเอ้ยแกนั่นแหละเป็นคนไปยำของเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ค่อยจะมีคนทักนะฮะ จุดแรกที่เราเจอนะครับ ก็คือเจ้าถ่าน เห็นนะฮะ ถ่านบวมเป่งเลย เดี๋ยวจะให้ดูว่าบวมยังไง ก็ให้ดูด้านข้างนะฮะ ดูด้านข้างเราจะเห็นถ่านบวมเห็นฮะบวมเป่งเลย ตัวนี้เป็นถ่านญี่ปุ่นนะครับเป็นถ่านแม็กเซล ไม่ได้เป็นความผิดของถ่านนะครับเป็นความผิดของคนเปลี่ยนนี่แหละ จุดที่สอง ที่เราเห็นนะครับ ให้สังเกตนะฮะ ขั้วลบ ทำไมขั้วลบยาวปื๊ดอย่างนี้ ยาวมาก มันผิดวิสัยของ Luminox นะครับเครื่อง Ronda ขั้วลบเขาจะสั้นนิดเดียว นะฮะเหตุผลที่สั้นเพราะว่า ไม่ต้องการให้มันยาวเพื่อยื่นที่จะไปแตะกับ เจ้าขั้วบวกถ้าแตะก็คือช็อตนะแต่มันไม่ได้ช็อตรุนแรงเหมือนไฟบ้านนะฮะมันช็อตก็คือไฟหมดก้อน แล้วก็อาจจะมีควันขึ้นผมเคยเล่นจนควันขึ้นเลยนะฮะก็มี เห็นไหมของแท้เขาจะคั่วแค่นี้เองนะครับเป็นทองเหลือง ตัวนี้ด้วยเหตุผลกลใดไม่ทราบยาวพื้นเลย นะฮะ เป็นทองเหลืองหรือเปล่าไม่ใช่ครับเท่าที่ดูเป็นน่าจะไม่สเตนเลสก็อลูมิเนียมนี่แหละ นะฮะจุดที่3ที่เราเจอก็คือ <coughs> มันจะมีแผ่นพลาสติก เรียกว่าแผ่นกันช็อต แผ่นตัวนี้จะอยู่ในตัวเครื่องลักษณะนี้ ลักษณะนี้ ทำไป เปิดกล้องไปก็เลยไม่ค่อยถนัดลักษณะอย่างนี้นะฮะ ส่วนเจ้าเรือนนี้เป็นกระดาษ สังเกตได้ว่ามันเป็นกระดาษ ผมก็ไม่รู้กระดาษทั่วไปนี่แหละคงกระดาษหนังสือนี่แหละนะฮะ ตั้งแต่ทำนาฬิกามายังไม่เคยเห็นนาฬิการุ่นไหนยี่ห้อไหนที่ใช้กระดาษเป็นส่วนประกอบของอะไหล่นาฬิกา แต่นี่ก็เป็นการ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบง่ายๆไม่ง่ายแบบมักง่ายอ่ะ เหตุผลที่กระดาษไม่มีส่วน มาอยู่ในชิ้นส่วนของนาฬิกาเพราะว่ากระดาษนั้นมันทำมาจากไม้ใช่ไหมฮะแล้วมันก็จะมีเยื่อ ถ้าอยากรู้ว่าเยื่อมันเป็นยังไงคุณหยิบกระดาษมาแผ่นหนึ่งกระดาษอะไรก็ได้ทิชชู่เนี่ยหนักเลย ทิชชู่ก็ได้หนังสือพิมพ์กระดาษสมุดลูกก็ได้ แล้วคุณลองเอาสกอตเทปแปะลงไปแล้วดึงขึ้นมาคุณจะเห็นทันทีเลยครับเยื่อกระดาษมันจะติดขึ้นมานะฮะแล้วถ้าเยื่อกระดาษพวกนี้มันหลุดเข้าไปข้างในล่ะแล้วมันไม่ติดเฟือง ก็เดินเดินหยุดหยุดก็ส่งล้างเครื่องแล้วครับ นะครับทีนี้เราจะแกะตัวนี้เลยเราจะดูว่า เมื่อเทียบกับเครื่องแท้ เครื่องแท้จะเป็นยังไงเราจะเปิดให้ดูเลยนะฮะทีนี้ขอเปิดไฟนิดนึงเพราะว่าสายตาไม่ดี อยู่กรุงเทพมองไม่เห็นเชียงใหม่สายตาไม่ค่อยดีแล้วพักหลังๆเนี่ย เปิดออกมาจุดแรกนะฮะเราจะเจอแผง circuit สีดำเนี่ยฮะนี่คือแผง circuit นะฮะ ส่วนเจ้าตัวนี้ผมก็จะเปิดออกมาเหมือนกัน ว่าเราจะเจอเราก็คงจะเจอแผง circuit อ๋อ ข้ามขั้นตอนไปนิดหนึ่ง เรือนนี้ เดินนะครับเดินตามปกติ ผมจะลองให้ดูนะฮะลองใส่ถ่านแท้นะฮะไม่ได้ใส่ถ่านเจ้าตัว ญี่ปุ่นเมื่อสักครู่ ลองใส่ถ่านแท้ สังเกตเครื่องเดินนะครับเครื่องเดินเห็นไหมฮะ เพียงแต่ว่าเจ้าของไม่สบายใจเรามีทางเลือก2ทางสำหรับเจ้าเรือนนี้ก็คือ1ยังคงใช้ต่อไป ในเมื่อมันเดินก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันก็ใส่ถ่านแล้วก็ ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นแล้วก็ส่งคืนลูกค้าไปเลยเหมือนเจ้าช่างคนที่เปลี่ยนถ่าน นะฮะ สอง รื้อเครื่องออกมาดูเลยว่าเขาถูกยำอะไรมาบ้าง เนื่องจากเจ้าของไม่สบายใจว่า ถ่านก้อนนี้อาจจะเดินอีกนานหรือไม่นาน นะแล้วก็นาฬิกาเรือนนี้ถ้าไม่มีการซ่อมแซมแล้วก็ส่งลักษณะนี้กลับไปเนี่ย ไม่ควรนำไปขายต่อเพราะว่า ถ้าคนที่ซื้อถัดไปแล้วเปิดออกมาดูเขาก็ด่าอย่างนี้แหละ นะว่าเอานาฬิกายำไปขายเขา ทีนี้เราเปิดออกดูเลยนะครับเอาถ่านออกก่อนนะฮะ ระหว่างออกเราก็คุยไปเรื่อย นาฬิกาไม่ต้องกลัวนะครับ บางคนกลัวบอกว่าฉันไม่ซื้อมือสองแล้วไม่ต้องกลัว ไม่มีอะไรซ่อมได้ทุกกรณี นะฮะ โอ้ยมองยิ่งมองไม่ก็เห็นอยู่ด้วย เดี๋ยวว่าจะซื้อชุด ไขควงสักชุดหนึ่งชุดที่มันเป็นลูกกลมๆใหญ่ๆนั่นเลยนะฮะ ตัวนี้คือตัวบังคับถ่านนะฮะเจ้าเรือนนี้ไม่มีแล้วนะครับเพราะถูกถอดเอาไปขายแล้ว คนถอดไม่ใช่ใครนี่แหละผมนี่เอง ระวังนะครับคนที่จะถอดเองนะฮะขอให้ระวัง น็อตหาย น็อตหายไม่เท่าไหร่น็อตกระเด็นออกไปเนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่น็อตที่หลุดเข้าไปในเครื่องนี่สิ เรื่องใหญ่ เห็นไหมเวลาถอดแล้วมันจะกระเด็นเพราะเนื่องจาก มันเป็น น็อต หัวไม่แฉกหัวไม่แฉกมันจะลื่นนะฮะน็อตหัวไม่แฉก ถอดเจ้าตัวนี้ออกเลยครับจริงๆแล้วผมอยากรู้อย่างเดียวว่า เจ้าตัวเนี้ยเขาติดยังไง ที่เคยเจอนะครับเจ้าลิ้นบังคับเจ้าลิ้นขั้วลบตัวนี้เนี่ยที่เคยเจอเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งเคยเจอ มันขาด แล้วเขาเอาไปเชื่อมผมก็ไม่รู้เขาโอ้โหมันฝีมือนะ ใช้ตะกั่วเชื่อมแบบนี้เดียวเล็กๆทีนี้เรามาดูนะครับว่าเจ้าตัวเนี้ย หน้าตามันเป็นยังไงอันนี้คือเรือนที่ ยังไม่ถูกยำเป็นเรือนใหม่มันจะออกมาเป็นลักษณะนี้นะฮะดึงออกมาดูก็ได้ครับเนี่ยฮะออกมาแล้ว หน้าตามจะเป็นแบบนี้ นี่คือขั้วลบ นะขั้วลบ เราก็จะพักขั้วลบไว้ตรงนี้ แล้วก็เปิดเจ้า circuit ขึ้นมาดูเลย ขันน็อตอีกตัวหนึ่งครับ circuit ก็จะหลุดแล้วฮะ เราให้ดูแค่จุดตัวนี้นะครับเพราะว่าจุดตัวนี้มันถูกเปลี่ยนแปลงมาเราก็เลย ถอดเฉพาะตัวนี้ให้ซึ่งการทำ คลิปไปด้วยถอดไปด้วยก็ลำบากนี่ครับคือ circuit นะฮะ เวลาเราถอด circuit ออกมาแล้ว ตัวเครื่องก็ จะเป็นอย่างนี้ นะฮะ ใหญ่ก็ไม่ได้ ย่อก็ไม่ได้เอาเครื่องเป็นอะไรเนี่ย circuit นะฮะ อันนี้คือของแท้นะฮะนี่คือของแท้ที่มันยังไม่ถูกยำทีนี้เราจะดูตัวที่เขายำมา ต้องขอระวังตรงนี้นิดนึงเพราะว่าถ้าพลาด ไปโดนคอยไฟขาดก็ต้องเปลี่ยนคอยอีกนั่นแหละ โอ้ย เราคุยไม่ค่อยสะดวกเลยเนื่องจากมือก็ต้องไกว ไกวก็ เตะอะไรนะเปก็ต้องไกว ไกวก็ต้องเปก็ต้องอะไรไม่รู้ circuit เหมือนกัน เนี่ยนี่คือแผง circuit นะครับแผงตัวนี้คือแผงยังดีอยู่นะฮะยังไม่ได้เสีย นะครับเพราะว่านาฬิกาเดินเหมือนกัน จุดหลักตัวสำคัญเลยที่อยากรู้ก็คือเจ้าตัวนี้แหละ นะเจ้าตัวนี้แหละ ว่าเขาทำยังไงเราจะถอดเจ้าตัวเขี้ยวตัวนี้ออกนะครับ อ๋อทำเป็นขา เดี๋ยวขอดูนิดนึงผม เห็นไม่ชัด อ๋อเข้าใจทำ แต่ทำเป็นขาแง่งเหมือนหนังสติ๊กอะฮะเหมือนเป็นรูปตัว V เป็นรูปตัว V แล้วก็ ในขณะที่ของเดิมๆเขาจะเป็นกลมๆใส่เข้าไปในตรงร่องพอดีเป๊ะ อันนี้เขาทำเป็นรูปตัว V เห็นไหมฮะ เป็นขาตัว V ในขณะที่ของเดิมเขาจะเป็นอย่างนี้ เจ้าขาตัว V ลักษณะอย่างนี้นะครับ มันก็อยู่ได้แหละ ถ้าไม่ไปแตะต้องมันก็อยู่ได้เรื่อยๆแต่ถ้ากระทบกระเทือนแล้วไม่รู้เลย ถ้ากระทบกระเทือนขึ้นมาก็ไม่รู้แล้วตัวใครตัวมัน เจาะช่องกระดาษมาซะดิบดีเลยนะเอาคุณเอาพลาสติกมาเจาะก็ได้ นี่ไม่ต้องเอาใช้กระดาษอย่างนี้หรอก นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับก็ผมว่านะ ก็คงจะเปลี่ยนเจ้าตัวเนี้ย เปลี่ยนถ่าน เปลี่ยนเจ้าแผงแผ่นพลาสติก แล้วก็เปลี่ยนเจ้าขั้วลบ ก็คงจะไม่มีอะไรนะครับ เอาช่างคนนี้รู้จักพลิกแพลงดัดแปลง ไปเรื่อย วัสดุที่ใช้เป็น ไม่แน่ใจพลาสติกไม่ใช่พลาสติกอลูมิเนียมหรือสเตนเลสเนี่ยแต่ว่าการเดินของไฟไม่ดีนะฮะการเดินของไฟ ยังไงมันก็สู้ทองเหลืองหรือทองแดงไม่ได้ นะครับการเหนี่ยวนำไฟ สู้ทองเหลืองไม่ได้ นะครับก็นี่ครับคือส่วนที่ถูกยำมา ส่วนที่เหลือเท่าที่ดูก็คือเหมือนปกติไม่มีอะไร นะครับเดี๋ยวเราพบกันเมื่อตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ